<laughs> จะเตะหมาด้วยนะคะพี่ๆค่ะ <laughs> จะเตะหมาด้วยนะคะ เจ้าตะวันของเราจะเตะน้องหมาด้วยนะคะ <laughs> ไปไปลูก สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นชุดแรก ชุดหล่อแล้วก็งานแรกนะคะ ที่ได้ใส่ออกงานนะคะ ก็เดินไม่เป็นนะคะพี่ขาดูนะคะ <laughs> เดินไม่เป็นนะคะ น้องเพิ่งเคยใส่ชุดนะคะ ก็จะเดินประมาณนี้นะคะ เพราะว่าน้องก็ใส่ชุดครั้งแรกนะคะ ก็เป็นชุดแรกของน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นี่เดินเอียงอย่างนี้เลยนะคะ ชุดหล่อชุดแรกนะคะ ใส่ครั้งแรกด้วยนะคะ <laughs> เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ นี่ไปงานวันเกิดน้องแก้วตานะคะ ก็จะเดินประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไม่เคยใส่ชุดเดินนะคะ <laughs> ตลกกันไหมคะแม่ขาเดินเอียงตูดไปเอียงตูดมาเลยนะคะ <laughs> น้องผาที่รุดแล้วนะน้องดึงลงเนี่ย ผาที่รุด ใกล้ถึงบ้านน้องแก้วตาแล้วนะคะ ใกล้ถึงบ้านน้องแก้วตาแล้ว ลูกชายเราใส่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ใส่เป็นครั้งแรก แล้วก็ใส่เดินครั้งแรก ครั้งแรก แล้วก็ชุดแรกเลยนะคะ ของน้อง คือเดิน <laughs> อ๋อ ขี้ตม ขี้ตม ขี้ตมหลาย มันเละ ถนนมันเละ ก็เลยเดินมาทางนี้ ขี้ตมหลายแห้ง มันเละ ถนนมันเละ ย่างก็บ่เป็น เบิ่ง เบิ่ง <laughs> ผ้ากะหลุดเพราะผ้า เพิ่นย่างบ่เป็น โอ้ เตะบางนัดกับ <laughs> แม่แอนก็อยากจะขำนะคะ เตะ โอ้ย คนหนึ่งกะเจ้าพี่ไล่หมาอยู่ ไปเลย เตะ ไป อย่าเห่า อย่าเห่าฟุก <laughs> อย่าเห่า ย่างบ่เป็น ใส่ชุดครั้งแรก <laughs> โอ้ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนไปกันหมดแล้วครับค่ะ กำลังเดินมาใกล้ถึงบ้านน้องแก้วตาแล้วค่ะ น้องก็ <laughs> ใส่ชุดครั้งแรกค่ะ ก็จะเดินประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านพี่แก้วตาแล้วค่ะหล่อมากเลยวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่ สิริพงศ์นะคะ ไม่ควรอ่านถูกบอ นู่นเพื่อนๆมากันหมดแล้วนะคะ อยู่ด้านนะคะ โอ้ย ตะวันของเราก็มาฝั่งนี้นะคะ <laughs> เขามากันหมดแล้ว ไปลูกย่างไป <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ น้องเดินไม่เป็นนะคะ พี่ๆแม่ๆค่ะ ชุดแรก แล้วก็งานแรกที่น้องใส่นะคะ ก็จะเดินประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ FC โอ้นะน้องพาที่รุดแล้ว <laughs> นี่นะคะ บ้านพี่แก้วตานะคะ ถึงแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆมากันเยอะเลยนะคะ ขี้ต้มขี้ต้มชุดรอที่อันเปื้อน <laughs> นี่นะน้องเขานี่ไงนะน้องนี่ เขาได้บ่ โอ้มากันเยอะเลยนะคะ วันนี้ เขามากันแล้วนะคะ แม่ควานก็ขอลัดก่อนนะคะ โอ้ยมากันเยอะเลย เราเพิ่งมากันนะคะ นี่พ่อใหญ่ทองคำนะคะ น้องนโมนะคะ โอ้นโมคือรอแท้ นี่นะคะพี่อรไทยนะคะ ตะวันนะคะ ตะวันกินโต๊ะนี้นะคะ โอ้มากันเยอะเลยนู่นเจ้าของวันเกิด ชุดสวยเลยนะคะ ก้อนแก้วนะคะ <laughs> โอ้ย จอมซนนะคะ โอ้วันนี้ช้างมากันเยอะมากเลยนะคะ โอ้ย ช้างมากันเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ ยังก็ย้ายที่น้องเพิ่มพูนแม่นบ่ฉันนี้เป็นน้องเพิ่มพูนนะคะ เจ้าตะวันของเรานะคะ โอ้ย อาลาเข้ามาหอดก็กินเลยค่ะ พี่ขาแม่แม่ขามาถึงก็กินเลยนะคะ
ตะวันนะคะตอนนี้
มาถึงก็กินเลยนะคะ วันนี้
ตะวันเราหล่อจังเลย
ป้าวันนี้หล่อมากค่ะ วันนี้
นะโมใส่ขาบ่ได้ไหมคะนี่
<laughs>
ใส่สั่น
นาเขียวเอ้ยยางมากกับว่าเป็น <laughs>
บ่สั่นแท้
นี่นะคะหนีก่อนนะคะน้องตัง โอ้อันนี้พี่น้ำเพชรพี่ขนุนนะคะมากันหลายเชือกเลยนะคะวันนี้โอ้เด็กๆมากันหลายเชือกเลยนะคะ กินเลยครับตะวัน โอ้ยบักหลาเขากินใหญ่เลยบัก โอ้ อันนี้น้องเพิ่มพูนนะคะ แล้วก็นู่นน้องมิ่งนะคะ แล้วก็มากันหลายๆเชือกเลยนะคะแอนอาจจะเอ่ยชื่อไม่ครบทุก ท่านนะคะ นี่ตะวันสุดหล่อของเรากินอยู่ด้านนี้นะคะน้องตะวันนะคะวันนี้หล่อมาเลย ชุดแรกนะคะชุดใส่ออกงานครั้งแรกด้วยนะคะพี่แม่ขาน้องหล่อไหมคะนี่นะคะตะวันของเรา สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในตอนนี้นะคะเข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะดู กินลูกไปกิน
อันนี้ก็น้องคูณนะครับเพิ่มคูณ อันนี้ตะวันก็มานะครับโอ้ตะวันจะทำงานสวยนะครับ
<laughs> ตะวันมีสนับงาด้วยนะคะพ่อใหญ่เล็กแซวน้องตะวันนะคะ <laughs> นู่นก็น้องดาวนะคะ
FC บอพลอย
ต้องขอขอบคุณนะคะ FC พี่บอพลอยนะคะคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะทำให้ตะวันได้มีชุดหล่อนะคะใส่มาร่วมงานนะคะวันนี้วันแรกนะคะแล้วก็ใส่ครั้งแรกด้วยนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ
To you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดน้องแก้วตานะคะขอให้น้องแก้วตานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะค้ำคูณของครอบครัวนะคะเลี้ยงง่ายโตไวๆนะคะโอ้วันนี้ยูทูบเบอร์เพียบเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้แม่ๆจะดูช่องไหนนะคะ
หลานด้วยนะครับ
โอ้ย มากันเยอะเลยนะคะ อะไรกินยาละนะนั่น <laughs> กินยาแล้วนะคะกล้วยไม่กินแล้วกินยาแทนแล้ว เอ้ยรอทวารอทวา วันนี้ผู้ใดรอทวา
มาวัน
เข้ามาแล้วคอมเมนต์อ๋อจะตามมารับแขกแล้วนะคะ <laughs> ก้อนแก้วมารับแขกแล้วนะคะ นี่ก้อนแก้วมาหาน้องตะวันอยู่ฝั่งนี้แล้วนะคะ <laughs> มันอันนี้มันยาวแห้งนะน้องดึงขึ้นอีกเออ แล้วไม่ต้องแก้ก็ได้ดอกมันหลุด สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ โอ้นะคะโอ้โห ลูกชายแม่แอน หล่อมากเลยนะคะ วันนี้หล่อมากๆเลย สวัสดีแม่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ กดติดตามให้เจ้าตะวันด้วยนะคะ
เบิดหลายหน่วยได้นี่
<laughs> พ่อควานนะคะ กินกล้วยกับน้องช้างแล้ว
ฉันใจได้มา
<laughs> โอ้ยธันวากำลังมานะคะ น้องธันวากำลังมานะคะ อ๋อเด็ก กินสู้เขาให้ได้นะตะวันค่ะ กินสู้เขาให้ได้นะคะ เออ เจ้าของวันเกิดนะคะป่วนงานแล้ว ตอนนี้เจ้าของวันเกิดป่วนงานแล้วนะคะ
โอ้ย
<laughs> แต่ฝ่าไปตะวันกินก่อนมันหมดเลย โอ้ยเนาะ
แต่งตัวสวยเนาะเนี่ย จับยังไงไปเดียวอ่ะ ท่านว่าไปงานน้ำปลาเขาอีก
โอ้
อ่า
<laughs> แล้วแย่งหยาน้ำปังพี่ดิ
โอ้อยู่กับจ้างผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
เรื่องมันนี่เบน อยากได้สนับงาครับอยากได้สนับงา
ค่ะชุดหล่อชุดแรกด้วย <laughs> จ้า
อยากได้สนับงาครับ
ทำไมน้องตะวันมีสนามงามพร้อม
<laughs> นาเล็กเซลน้องตะวันนะคะ มีสนับงาด้วยนะคะ
ช่วยมันตัด
โอ้ดูใช้เพิ่มครับทางนู้น
หำก็มาโอ้ปลาหำก็มานะครับ
<laughs>
ปลาหำก็มาหำก็มา
เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์นโมเป็นหยังล่ะนั่นนโมนั่นกินนมดีนั่น
นโมหิวแล้วนโมหิวนะคะ ดู
<laughs>
โอ้โหส่งเสียงใหญ่เลยหิวนม
อ๋อ โอ้มากันเยอะแยะเลยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้มากันเยอะแยะเลยนะคะ
ดูดาวครับไม่ได้สนใจใครครับ
โอ้น้องดาก็กินใหญ่เลยนะคะ ตะวันของเราดึงหญ้ามากินข้างล่างนะคะพี่ๆค่ะดึงหญ้าลงมากินข้างล่างนะคะ นี่ตะวันนะคะ ตะวันมาในชุดหล่อเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ตะวันนะคะ มาร่วมงานวันเกิดน้องแก้วตานะคะ ก็มีชุดหล่อใส่มากับเขาด้วยนะคะวันนี้
ดูมาดูสนับงา น้องตะวันนะคะงาใหญ่โอ้งาใหญ่เขาใส่สนับงาได้แล้ว
<laughs>
ท่านมาของเรายังไม่มีสนับงาเลยนะ
ถอย โอ๊ยถอยถอยหนีหนีหนี
เราใส่ไม่ได้ครับมองไม่เห็น
<laughs>
อ้วนอ้วนถามสูตรนี้ยังจะได้จอยเสีย
<laughs>
บอกเลยต้องเลี้ยงสร้างอันใหญ่
ถอยตะวันลูกถอยลูกถอย
เลี้ยงบอก มันใหญ่เธอยัง กินเอาอีกเอาอีก
เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ โอ้วันนี้ช้างแม่ลูกมากันหลายเชือกเลยนะคะ วันนี้
โอ้ยเสียงคึกคืนนะครับ
โอ้แม่ควานวินเวียนนะคะ นั่งแล้วก็ลุกขึ้นวินเวียนเลย
ไม่ได้ขี่ครับแลนอยู่ไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้อยู่ข้างๆธันวานั่นแหละค่ะ
ครับผมครับ
นู้นอยู่ฝั่งนู้นครับอยู่ฝั่งนู้น
แลนคุณธันวาอยู่นะครับ
ตะวันดึงลงมาให้ยังละนั่นเอ้ยเนาะ
เด้อ นี่อีกลูก
ตะวันดึงยาลงมากินข้างล่างนะคะ
สวัสดีแม่เล็กกี้ครับสวัสดีครับ
ไปนี่คือมาลบมุมนี่คือเนาะ
เบิร์ดเดย์พี่แก้วครับเบิร์ดเดย์พี่แก้วตาเจ้าภาพชุดสีชมพูครับ
นี่เดี๋ยวมีคนเก่งเนาะ
เจ้าภาพ
เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
พูดอย่าไม่ยุ่ง
โอ้ย ถอยถอยตะวันถอยนะโมน
เสียง
<laughs> วังวังมานะโมแม่
ตะมูเลย
นะโมกลับจะกลับไปที่นะโมนั่น
ชุดหล่อมากครับ อ่า
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไปต่อ10 โมงเนี่ย
ไปต่อใช่ไหม
ทวีโชคไปทำงานต่อ
โอ
เออ้
เนี่ยครับจากคนอวบเท่าผู้อ้วนนะฮะ
ตะวันจะเฝ้าไป
จากคนอวบเท่าผู้อ้วนคิดดูมาเลี้ยงช้างแค่ไม่กี่ปีนะฮะ
<laughs>
นะครับเมื่อก่อนทำงานที่ไม่ได้ทำนะฮะเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพ
เอาเหงื่อแตก
สวัสดีค่ะ
ที่ญี่ปุ่นครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
นิ่งนะคะ ธันวาอยู่ใส่เนาะธันวาอยู่ตรงนี้โอ้
<laughs> น้องเพิ่มนะคะ น้องเพิ่มพูนนะคะ มากันหลายเชือกเลยนะคะ พี่ๆแม่ๆค่ะโอ้ย ชวนพ่อควานด้วยนี่พี่น้ำเพชรพี่ขนุนนะคะ แล้วก็เพิ่มพูนโมเมนะคะ ปีใหม่นะคะ น้องธันวา น้องตะวันนะคะ พี่อรไทยนะคะ แล้วก็โอ้ย <laughs> แล้วก็
คุณตา
พ่อใหญ่ทองคำนะคะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวขอบคุณนะคะโอ้ยพี่พี่เบิ้ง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 โอ้ย ตะวันนี่เนาะ นะคะ นี่จะไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้องตะวันนะคะเพราะควานนงต้องเอา น้องทวีโชคนะคะ ไปทำงานต่ออีกนะคะ โอ้ โอ้โอ้ ไปแล้วนะน้องฟังนี้เลย นะคะตะวันนะคะ ก็จะกลับแล้วนะคะ นี่นะคะ จะกลับแล้วนะคะ แม่แอนก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าพ่อควานนงนะคะ ต้องพานะคะ น้องทวีโชคนะคะ ไป เล่นน้ำต่อนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายนะคะ จะมีการเผาศพนะคะ กลัวน้องจะตกใจตื่นเสียงพลุนะคะ เอาของกินไปฝากน้องด้วยค่ะ คลิปนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ